ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้เว้ายงมีเรื่องที่มาบอกพี่น้องนะครับให้ซอยเป็นหูเป็นตาให้นำแหน่ครับ คือเรือของเบายงนี่ที่จอดอยู่ตรงนี้เสียไปแล้วครับเรือไฟเบอร์ครับนี่จอดอยู่กลางแป้งนี่ล็อกไว้นะครับใส่โซ่ล็อกไว้ครับเมื่อคืนเมื่อวานนี้เรามาเก็บเห็ดขากลับก็ยังพออยู่เลยครับ ตอนสอบมานี่ครับว่าจะมาเก็บเห็ดเลยแวะเบิ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมาแล้วสิได้ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับน้ำไหลเห็นบ่ครับ มาบ่เห็นเรือครับเรือถูกลากครับจักสิเฮ็ดจั่งใดครับนี่ผมเพิ่งไปแจ้งความมาที่สภ.วังหินครับกับกระดาษใบแจ้งความครับแจ้งความมาแล้วครับต้องมีหลักฐานนะครับถ้าผู้ใดครับเห็นหรือว่าพบเนาะก็แจ้งเบาะแสมาได้ที่ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ดครับแจ้งมาได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ดได้ครับเป็นหูเป็นตาให้บ่ยงนำนะครับเพราะว่าเรือนี่ต้องใช้ในการทำมาหากินครับในการถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้นะครับช่วงปลาใหญ่น้ำมาสิต้องลงปลาใหญ่พี่น้องเบิ่งก็บ่มีเรือหาให้เบิ่งล่ะครับผมก็บ่บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังครับก็อยู่ม่อๆแม่ๆเด้ครับเป็นหยังจั่งจั่งต้องมาแต่ลักเรือบ่ยงแต่ปีนั้นก็ลักเรือไม้เรือพลาสติกแล้วปีนี้มาลักเรือไฟเบอร์ผมผมก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังสิเจาะจงแต่ผมแท้บ่อยากสิรู้ว่าคนที่เอาไปนี่สมองนี่มื้อหนึ่งคิดอิหยังอยู่เนี่ยครับโอ้ยผมละเมื่อยใจแรงครับเรือลำนี้ซื้อมาตั้งหมื่นน่ะหมื่นแปดเลยครับซื้อมาจากอุบลครับเรือลำนี้ครับเป็นเรือไฟเบอร์ยาวเก้าเมตรครับกว้างเมตรยี่สิบสีดำแดงครับตัวของเรือสีดำขอบแดงครับถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่ยงก็สิเห็นครับว่าผมใช้เรือลำนี้ในการหาพวกปลาโดปลาขาวให้เบิ่งครับกับลักษณะของเรือก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับเอาไปเมื่อคืนนี่ครับห้อยมาเบิ่งแต่ว่าไปเบิ่งห้อยที่เอาขึ้นครับนี่ด้านหน้าครับทางเรือลากขึ้นยกขึ้นครับห้อยเห็นว่าต้นไม้ต้นไม้เสียวบ่ครับต้นเสียวครับหักๆนี่ครับครับลากลากขึ้นไปจั่งซี้ครับไปจั่งซี้ครับชีวิตของคนเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับมื้อหนึ่งคือสิบ่คิดอิหยังดอกคิดแต่สิจ้องลักในของผู้อื่นแต่เว้าเว้าถึงความเป็นจริงนะครับในเขตนี้พี่น้องทั้งโจรหลายครับเงินสังฆทานวัดก็ก็ลักของในวัดก็ลักจนว่าเขตนี้ครับเขตนี้ครับเพิ่นต้องติดกล้องวงจรปิดเด้ครับแล้วผมก็เมื่อเช้าก็มีโอกาสได้ไปทางบ้านปะไต้ครับไปขอเบิ่งกล้องวงจรปิดเพิ่นนะครับอยู่หน้าวัดครับแล้วก็อยู่ทางท้ายๆไปไล่เบิ่งก็บ่เห็นครับ ครับก็บ่รู้ว่าเอาไปจั่งใดเนาะเพราะเรือใหญ่แรงเดะครับยาวเก้าเมตรนี่มันบ่แม่นเรือน้อยๆเด้อครับ ผมคิดว่าน่าจะมากันหลายคนบ่ต่ำกว่าสี่คนครับที่มาเอานี่ ก็มาซอยกันตัดนั่นน่ะผมผมเอาไว้หม้องมุมนั่นครับนี่แอบเรือนี่ไว้ครับเพราะว่าฝนตกแรงเมื่อคืนฝนตกแรง พอฝนตกแรงก็กลายเป็นช่องโหว่ของพวกโจรนะมิจฉาชีพนะครับแต่โอกาสถือโอกาสมาเลยเด้อครับ แปลกเพราะว่ามื้อก่อนนี่ผมมามื้อก่อนน่ะผมมาเก็บเห็ดแล้วก็มาแทงปลาพี่น้องเบิ่งผมบ่ได้มาแค่มื้อคืนมื้อเดียวนี่ครับเพราะว่าฝนตกแรงจริงๆมื้อคืนนี่ผมว่าสิออกมาอยู่ก็มาเก็บเห็ดแล้วก็ มาแทงปลาพี่น้องเบิ่ง จวบกับฝนตกแรงบ่คิดว่าสิเจอเหตุการณ์จั่งซี้กับผมครับ นี่ถือว่าเป็นเป็นครั้งที่สามแล้ว สองครั้งนั้นโอ้ไม่สิว่าบรรยายเลยครับ ตอนนี้ก็ประสานไปทางสภ.วังหินเพิ่นก็ ขอรูปถ่ายแล้วก็ลักษณะของเรือครับ เอาไปให้หน่วยงานเพิ่นครับช่วยกันหาหวังว่า สิได้กลับมาคืนมาเร็วๆเด้อครับได้แต่หวังเลยครับเพราะว่า ก็บ่รู้ล่ะเอาเป็นว่าถ้า เอาเรือมาคืนผมรึจั่งใดก็ผมผมผมคิดว่าบ่เอาเรื่องดีกว่าเนาะ เอาเรือมาคืนผมดีกว่าครับถ้าแม่นเบิ่งอยู่ครับ ก็พี่น้องคนใดครับช่วงนี้ผู้ใดเอาเรือมาขายให้เบิ่งดีๆเด้อครับ เรือไฟเบอร์เหล็กยาวเก้าเมตรกว้างเมตรยี่สิบน่ะ ถ้าเอามาขายให้ต้องเบิ่งดีๆเดะถ้าเป็นเรือของบ่าวยงอะแจ้ง แจ้งเลยครับแจ้งผมได้ครับระวังรับซื้อของโจรเด้อครับอันตรายเพราะว่าผมได้แจ้งความไปแล้ว แต่ถ้าพบเห็นเรือผมหรือว่าพบเบาะแสก็สามารถแจ้งได้มาได้ที่ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ดครับ กับซอยผมเลยเด้อครับพี่น้องพี่น้องครับ ซอยไลค์ซอยแชร์นะครับเพื่อสิได้ ให้รับรู้กันหลายๆคนนะครับในวงกว้างเฮาทั้งพี่น้องศรีสะเกษแล้วก็ต่างจังหวัดครับผมบ่รู้ว่าเรือของผมจะไปอยู่จังหวัดใดก็บ่รู้ บ่แน่ใจว่าสิอยู่ในศรีสะเกษบ่หรือ ถูกลักไปแต่เมื่อคืนออกต่างจังหวัดไปแล้วก็บ่จักนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงๆเวลาเขามาเบิ่งสิเขาบ่รู้ดอกพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮ้เฮ็ดอิหยังกันเขาก็นึกแต่พวกผมมาขนเรือขนหยังซี้นะครับหนีน้ำมันบ่แม่นเดะครับ บ่แม่น อา จั่งใดน้อบัดนี้น้อ เหลือแต่เรือไม้ครับเรือไม้ด้านล่างเนี่ยมันบ่เอาไปเพราะมันรั่วครับมันบ่คุ้มเอาไปซ่อมแล้วครับเรือไม้ที่เคยถูกลักไปแล้วกู้กลับคืนมา ไปพ้อครับได้คืนมา ผมคิดว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่นี่จั่งใดก็ เอามาคืนผมซะครับคนในพื้นที่ครับเอามาคืนผมซะครับ ผมผมสิบ่เอาเรื่องแล้วครับ ก็คนหาเช้ากินค่ำคือกันเนาะ ใจอกใจเขาใจเราครับ เพราะว่าเรือลำนี้ก็บ่แม่นว่าสิหามาได้ง่ายง่ายครับ ผมต้องลงทุนลงแรงหลายอย่าง กว่าสิมีเงินมาซื้อเรือซื้อหยังมาไว้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วมื้อนี้มันบ่มีบ่อยู่แล้ว ก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยัง จั่งใดก็อย่าสิจ้องหลายครับ อย่าสิจ้องลักแต่ของผมหลายครับ พี่น้องเอ๊ยครับ เรือก็เว้นเว้นไว้แหน่ได้บ่ ช่วยก็ไปหาเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าครับ ดีกว่าสิมาเป็นเป็นโจรเป็นหยังซี้มันบ่ดีเดะครับ อ่ะ ก็ได้แต่รอครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องพี่น้องครับ นี่ก็แจ้งความมาเรียบร้อยแล้ว หวังว่าเราสิได้คืนเนาะ อ่า ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับ ช่วยไลก์ช่วยแชร์นะครับ